เวลานั่งสมาธิอย่าไปนั่งแต่งจิต เกือบร้อยละร้อยของคนนั่งสมาธิไปนั่งแต่งให้จิตมันนิ่งๆทื่อๆ นั่งด้วยความรู้สึกตัว แล้วจิตมันไม่ดิ้นรนมันก็สงบ ตรงที่เราไปปรุงแต่งจิตนะจิตมันก็ต้องทำงาน มันเลยไม่ได้พักสมาธิ ชนิดพักผ่อนนะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย งั้นเราอย่าไปปรุงแต่งจิต ทำกรรมฐานของเราไปเรื่อยๆจิตจะสงบหรือจิตจะฟุ้งซ่านก็ช่างมันเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา อย่างเรานั่งหายใจนะ หายใจไป หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกไป ถ้าใจฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านหายใจไป ไม่ไปบังคับให้จิตนิ่งๆให้จิตสงบ ส่วนใหญ่คนทำสมาธินะมันไม่ได้หลักตัวเนี้ย ก็ไปเพ่งเอาเพ่งเอาบังคับเอาบังคับเอา จิตใจไม่สบาย ถ้าจิตใจไม่สบายจิตใจจะไม่สงบ เพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ จิตของเรานะถ้าเราไม่ไปวุ่นวายกับมันนะ มันก็สงบสบาย นะ มันผ่องใส โดยตัวของมันเอง พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าธรรมชาติของจิต มันประภัสสรมันผ่องใส แต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา หมายถึงกิเลสมันไม่ได้อยู่ประจำ มันจะผ่านเข้ามา อย่างเราคิดถึงการนั่งสมาธิ เรามีกิเลส เราอยากสงบ ตัวนี้ตัวโลภอยากสงบ เนี่ยกิเลสจรมาแล้ว จิตก็ไม่ผ่องใสไม่ประภัสสร เดิมนะจิตมันประภัสสรนะ มันมันสว่าง มันผ่องใส แต่มันไม่บริสุทธิ์ งั้นจิตโดยตัวของมันเอง มันผ่องใสอยู่แล้ว เราเอากิเลสเข้าไปใส่มันนะ จิตที่ผ่องใสก็ดับกลายเป็นจิตที่มีกิเลสขึ้นมา งั้นเวลาจะทำสมาธิ อย่าให้กิเลสมันครอบงำ เราทำสมาธินะเราไม่เข้าไปแทรกแซงจิตนะจิตมันจะได้พักผ่อนบ้าง มันถึงจะสงบ มันไม่ยากหรอก อาศัยสติสังเกตไปว่าที่เราลงมือปฏิบัติเรานั่งสมาธินะ อะไรอยู่เบื้องหลัง อยากสงบหรือเปล่า อยากดีหรือเปล่าแล้วบางคนยิ่งหนักกว่านั้นเองนะอยากรู้อยากเห็น เห็นผีเห็นเทวดา เห็นชาติหน้าเห็นชาติก่อนอะไรเงี้ย อย่างนั้นจิตมันทำงานจิตไม่ได้พัก จิตก็เหมือนร่างกายนะก็ต้องการพักผ่อน ร่างกายทำงานนะเราก็พามันพักผ่อนไปอาบน้ำอาบท่า พามันนอน ร่างกายก็สดชื่นขึ้นมา จิตนะทำงานหนักทั้งวัน คิดนึกปรุงแต่งทั้งวัน ถ้าไม่ให้มันพักบ้างนะจิตใจ ก็ไม่มีกำลัง งั้นเราทำกรรมฐานนะก็แค่ว่าพาจิตมันมาพักอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเรา อย่างหลวงพ่อใช้อานาปานสตินะบวกกับพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้จิตมันมาพักอยู่กับกรรมฐานนี้แหละ นะไม่ได้หวังว่ามันจะดีมันจะสุขมันจะสงบ พอจิตมันมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วมันไม่ดิ้นรนปรุงแต่ง จิตมันก็อยู่ในสภาพเดิมของมัน คือมันประภัสสร ผ่องใสสว่างอยู่ในตัวเอง ไม่มืดมืดทึบทึบหนักหนักแน่นแน่นแข็งแข็งซึมซึมทื่อๆนั่นของเก๊ทั้งหมดเลย เราใช้ใจที่ปกตินะแล้วอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไป ไม่นานก็จะสงบ แล้วจิตจะมีกำลังขึ้นมาเพราะว่า เราหยุดใช้งานให้จิตทำงาน อย่างเวลาเรา มีกิเลสขึ้นมานะจิตก็ทำงานอุตลุดเลย มีราคะขึ้นมาจิตก็ดิ้นรนใหญ่ หาทางสนองราคะมีโทสะขึ้นมาก็ดิ้นรน หาทางสนองโทสะ อย่างโกรธคนนะจิตก็ดิ้นทำไงไปแก้แค้นมันได้อะไรอย่างเงี้ย จิตที่มันดิ้นรนมันทำงานตลอดเวลา มันจะสูญเสียพลังงาน ไม่มีกำลังไม่ได้พักผ่อน งั้นการปฏิบัตินะเราทิ้ง การฝึกจิตให้สงบไม่ได้ อันนี้เป็นสมาธิชนิดหนึ่งเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน จำเป็นนะเป็นของจำเป็น ถ้าจิตเราไม่เคยพักเลยนะทำงานตลอดเวลาจิตจะไม่มีกำลัง โอกาสที่มันจะตั้งมั่นมันไม่ตั้งหรอกเพราะมันหมดแรงก็ล้มกลิ้งไปกลิ้งมา เหมือนคน ไม่แข็งแรงยืนอยู่ก็ยืนไม่ได้นานนะเดี๋ยวก็ล้มแล้ว เพราะฉะนั้นทุกวันควรจะแบ่งเวลา ทำความสงบจิตบ้าง ใช้กรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัด น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนั้นๆอย่างต่อเนื่อง แค่น้อมจิตหมายถึงเราไประลึกถึง อารมณ์กรรมฐานนั้นๆอย่างต่อเนื่อง เครื่องมือในการระลึกเรียกว่าสติ เพราะฉะนั้นทำสมถะ ให้จิตสงบก็ต้องอาศัยสติ นะ ขาดสติจิตก็แอบไปทำงาน อยากดีอยากสุขอยากสงบอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้ ความอยากเกิดจิตก็เกิดความดิ้นรนจิตเกิดความดิ้นรนจิตก็ไม่ได้พักผ่อน นานๆจิตก็หมดแรง แล้วถ้าเราเจริญปัญญาในขณะที่จิตไม่มีกำลังเนี่ย วิปัสสนูปกิเลสจะเกิดขึ้น จะหลอกเรา นึกว่าบรรลุมรรคผลแล้วนี่บรรลุอะไร ยังทำสมาธิไม่เป็นเลยจะไปบรรลุมรรคผลอะไร